กับสบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน หลังจากที่พายุ อ่าออกไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยความเสียหายกันนี่แหละ เขา เขาในหน้าที่ตัดไว้มัน เปียกเบิดพี่น้องมันตกลงแช่น้ำเบิด มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิมาเอา กู้เข่าขึ้นต่อเพื่องเนาะ กู้เข่าตากแดดพี่น้อง อืม นี่ แช่น้ำแปะแปะอยู่พี่น้องเอ้ย กู้เข่าขึ้นต่อเพื่องพี่น้อง ลมมาว่านนี่โอ้ย มันแห้งเกิน เข่าตกต่อเพื่องเบิด อืม มื้อนี้ก็มากับอีแม่เนาะสวัสดี
พี่น้อง
<laughs>
เขาอะไรแห้ง
แต่มันก็ยังลมอยู่เนาะ ลมแต่
ลงทางเล็กก็ดีมัน
อืมเขาก็เอามาขึ้น
จังสี่เด้
ตากไว้
อพี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าแต่ก่อนขอกระเซยแนวนี้
มันเปียกน้ำเนี่ย
ทุกปี อืม เคยเจออยู่จังสีตลอด
เสอะเข่าขึ้นจากน้ำ
กันบางคนตก แต่นั่งน้อยๆพุ่นจนเฒ่าเดียว แต่ห่างๆกัน
มันก็มีแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยตกมาแล้วก็ฝนตกมันก็ตกต่อเพื่องแนวนี้ ถ้าเราบ่เอาขึ้นมันก็สิเน่าเลยเนาะ
อืม
มันสิออกหน่อหั่นติ เบิ่งพี่น้อง
นอน
บักหลายไปหนึ่งสองไร่พู้พี่น้องเอ้ยพู้
มีคนรักกันเกิด
ไร่นี่กับไร่นี่ อีพ่อเลาตัดไว้ ลมมามันเลย
คิดว่าลมมันสิแห้งคันบ่ลมบ่แห้งมันค้างอยู่ตอมันก็บ่เป็นหยัง
ตกแนวนี้ อืม
นี่มันแห้งเกินได้ลูก
อืมลมมันแรงหลายพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิธีเอา ข้าวขึ้นต่อเฟืองเนาะมื้อนี้ พู้น เปียกน้ำอยู่เปะเปะ ตากลมไว้ แล้วสิให้เบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้อง สีฟ้า งามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มแต่ฝนบ่ตก มีลมหน่อยหนึ่งอืม <laughs> สวยงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ หมากบ่หลายนะ
มาถึงหนักหนักไปถึง
เปียกน้ำพี่น้องเอ้ย อืมตัวที่เอาขึ้นต่อเพื่อนเนาะ ยังอีก ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ยให้ตัวนึงกัน ท่านได้ค้นพอดี คน เบิ่ง แมบอยู่กับน้ำพี่น้องเอ้ย ตัวเพื่องมันห่างเลย โอ้ บ่จักหลายว่าพี่น้องเอ้ยบ่กันแด้พี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งวิธีเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เป็นกลางน้ำ
<laughs> ล่มก็พอล่ม มันมันเปียกน้ำพี่น้องเอ้ย หมาก ขึ้น มันบ่แหลดซ้ำมื้อนี้ น้ำก็เต็มให้นา <laughs> เด้พี่น้อง ต่อเพื่องมันห่างมันก็สิค้างยากแหน่ เบิ่ง ยังอีกไร่หนึ่งเต็มเต็มบ่ทันแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วบัดนี้ ไปหาอัดกล่องข้าวไว้ ฝนมาอีกแล้ว ขาวผุอยู่ทางนั้น เอาขึ้นไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝนเช้าจั่งลงมาใหม่
หลังจากที่บ่าวน้อยขึ้นมาแต่ อ่า เซอะข้าวเนาะ บ่าวน้อยก็ได้มาช่วย อ่า นา ข้างข้างนี่แหละ เพิ่นได้พ่นข้าวหรือว่าปั่นข้าวเนาะ บ่าวน้อยก็เลยมาช่วยเนาะมื้อนี้ เพราะว่าการปั่นข้าวนี่ก็ต้องใช้แรงงาน คนหลายเนาะพี่น้องเนาะ จั่งปั่นได้ เพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่หนักแล้วก็เมื่อย บ่าวน้อยก็เลยมาช่วย แล้วก็ เวลาที่ อ่า ข้าวนาบ่าวน้อยจะพ่นนั้น อ่า นาข้างข้างเพิ่นก็จะไปช่วยเราคืนเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง สุขุสุขคน มื้อนี้บ่าวน้อยก็มาพ่นข้าวซอยเขาเจ้าเนาะเห็นบ่ สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง พ่นมาประมาณสามชั่วโมง กำลังสิแล้วนี่กอมึงใหญ่นะ <laughs> เดี๋ยวสิถ่าย บรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาพ่นข้าว แล้วแล้วพี่น้องเเสร็จแล้ว แล้วแล้วเนาะ ข้าวก็ได้รวมทั้งหมดก็เจ็ดสิบหกสอบพี่น้อง พ่นก็ประมาณสามชั่วโมงแล้ว <laughs> สามชั่วโมงจนมันค่ำนะ มื้อแลงนี้ก็เขาเจ้าก็ เฮ็ดเมนู ต้มเป็ดแท้ๆ
ถ้ามันอยู่ไฮนั่นก็พ่อแบกอยู่ได ไฮจำนะ เอา
ต้มเป็ด
อืมอะไรแท
ต้มเป็ดเด้อแก้วแขกเอ้ยพ่นเขา
นๆพี่น้อง ต้มเป็ดต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย หลังจากพ่นข้าวแล้ว
พ่นเขานางเล่เด้อพ่นเขาเด้อก้อยเป็ดเด้อ
กับต้มเป็ด
เจ้าของนาเพิ่นก็ต้มเป็ดสู่กินเนาะ
เออ
นี่อาหารแลงพี่น้องเอ้ย
อาหารเด้
ต้มเป็ดสองโตผมว่านี่
เออสองโตพุ่นเป็ดกาเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัว เป็ดกาใหญ่
เป็ด เป็ดไก่ใหญ่ตัวเองเพิ่นว่า
เป็ดกาบ่ได้ซื้อเป็ดกาธรรมชาติเด้อ
นี่แหละ <laughs> พอดีเห็นแล้วตอนแลงค่ำๆพี่น้อง เพิ่นก็ไปเอิ้นบ่าวน้อยมาเนาะ มากินซุ่มกันนี่แหละพี่น้อง
มาห่วมเด้อเอิ้นบ่าวน้อยมาห่วม
<laughs> เอิ้นมาร่วมโอ้จนตาแซ่บพี่น้อง
ผักคือ
อันนี้ลาบ
ผักดาบ
ลาบหรือก้อย
ก้อยก้อย
อืม นี่แหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันตอนแลงพี่น้อง พุ่นเนาะข้าวเพิ่น ข้าวที่พ่นมื้อนี้แหละแล้วก็เพิ่นก็ไปเอิ้นเขาเจ้าที่มา พ่นช่วยเนาะมากินข้าวร่วมกัน เออ นี่แหละ โอ้มีแสงไฟด้วย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นก็มากินซุมกันจั่งซี้เนาะ แซ่บพี่น้อง กินหลายคน ต้มเป็ด ทางนี้พระ แม่หญิง
ไม่ได้เบียร์จะขวด
<laughs> เอามาได้เบียร์จักขวดเพิ่นน่ะ เจ้าของเจ้าของนาพี่แหละเอาเบียร์มาให้กันเนาะ
ฮะ
<laughs> พี่น้อง
หาอยู่บ่ล่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ น่าจะชมกันแล้วแหละเนาะเพราะว่าบ่าวน้อยก็เอามาพากย์เอาเพราะว่าตอนถ่ายก็บ่ได้เว้าอิหยังเนาะมันเสียงรถก็ดัง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิ จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ยามค่ำก็แนวนี้แหละพี่น้องเวลาที่ อ่าคนแถวนี้เขาเจ้าปั่นข้าวก็ต้องได้มาช่วยกันเนาะ ช่วยกันปั่นหลายๆคนมันจั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อนี้เราไปช่วยเขา บัดเทื่อหน้า เวลาเราพ่นเขาเจ้าก็สิมาช่วยเราเนาะพี่น้องก็ช่วยเหลือกันไปจั่งซี้คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์เด้อพี่น้องเด้อ ก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า